ลีไอ้ติ๊กตะกี้แม่นซับเนี่ยคนลาวเนี่ยเนี่ย เออ
มันมันเป็นแสดงว่าอย่างว่าเหม็นสาบผู้ลาว
มันแม่นแบบใดเป็นกินอะไร
มันเหม็นสาบมันคนผู้ลาว
แม่นซับเนี่ย
คนคนผู้ลาวเฮ็ดแสดงอย่างว่าเหม็นสาบ
เหม็น เหม็นสุภู
แม่นเนี่ย
เหม็นชมพูเออเดี๋ยวนี้ให้หอมแล้วเนาะ
เออ
เออกินแตะพูเนาะ
เอา เอาเฮาสระหัวเฮาอาบน้ำเฮาใส่ครีมทาผิว
ที่ก้อนถ้าน้องไป บรรณาเวนหันเขาก็ปั๊มเอามาข้อไอ้คนนี่ไปทางนึงเหรอไปทางนึง
โ
เออ
แล้วลาชูแล้วมาแล้วมาปั๊มเฮ้อเก็บถับปนนี่กับเลี้ยงตู้เก็บเก็บปัน
อ้
เออ
กันเก็บแล้วปั๊มลง
เออ
แล้วเขาเก็บเอาเขาก็เล่นมาแล้วมาเก็บรวมกันโอ้ยเหม็นจิ๋วก็ยังเขาก็นี่ <laughs> เอามาทันเก็บ
เหม็นหยังก็ จุจิก็แย่ง
อืม
แม่นยังกี่จี้ก็แย่งนะ
เราสูง
ละสูงเนี่ย
เอ อ
เราสูงนะแล้วเพิ่นแม่นเราสูง
ว่าเขาโอ้เหม็นเหม็นละสูง อู้เหม็น เขานี่
โอ้ย
ไปหอเก็บแบบนี้
จีก็ยัง
อันรับยิดว่าแม่น
มาทันเก็บ
แม่นแม่นเมียงก็มาน่ะ
เออ สัมพูมันยังโดเนาะมันบ่บ่เล่นกินเอาเนาะตะกี้เนาะ
เม็ดกี่เป็นแนว
เพราะ
ให้แล้ว
มื้ออื่นจะไปเชฟมื้ออื่น
เออเบิ่แล้วก็ไปเสียบไปเสียบซะ
อืม
ตัดแล้วก็ไปเสียบเอาเองเด้อ
ก็ได้เงิน
แบ่งแบ่งกันเฮ็ดเอา
ตัดตัดตัดแล้วก็เชิญติดต่อให้แล้วก็แบกไปเลย
เออแบบไปแล้วไปเสียบ
สลีเฮเออลงสติ๊ก
น้องได้เศร้าแล้วน้องได้เศร้าแล้ว
เฮาเชฟคนเดียวเฮา
เออเสียบคนเดียว
เฮาเชฟเขาเก่งเฮา
เออ
วันมีหัวนะ
เดี๋ยวปิดก่อน สติ๊กซื้อตะกี้นี่ก็อีติด
อ๋อแตะกี้บ่หันอันบ่หันมีหัวบ่หันได้เปิดสดนะ
เออ
อีลีสาลีเรียกว่าอัน อีแม่ห้ามว่าอัน ผัวไปไสนี่ห้ามสาลีผัวเฮาไปหุ่นห้ามอันห้ามจิกแล้วจิกตัวว่า ผัวเฮาไปหุ่นไปเอามะเคาะไปเอามะม่วงสินะแล้วอันสาลีว่า
เออ
บ่แม่นหรอก อันน้องนี่ยังฮิติด
<laughs>
มันบ่มีผัวมันฮิติดอันนี้
เออที่ติดแล้วเป็นบัตรเอาเพื่อน <laughs> มันยังเศร้าสดอยู่อีกวะเนาะ
แล้วนี่อันแม่เฮาอันแม่แบบ บ่ฮู้ความหมายเขาเนาะบ่ฮู้ความหมายเขาแล้วว่า มันยังเป็นฮิติดอัน มันมันมันบ่มีฮู้มันสินะขออนุญาตนะ
เออ
<laughs> อันว่าอันอีแม่ว่ามันอันมันเป็นอันแบบว่าคือจังอันผู้หญิงเขาเป็นทอมเป็นหยังจังซี่นะ
อืม
คืออันคือผู้ชายเขาอัน
กลายว่าละตีนี่นะ นี่เป็นทอมเหรอวะ
โมโหตอบมาทอมแม่นยัง
ทอมมันผู้ผู้หญิงเราบ่มักผู้ชาย บ่มักผู้ชายแล้วมันอยากเป็นทอม
เป็นเป็นทอมเราไปฮึกลูกลงอีนู่นซิตี้
กลายว่าส่งห้าวบ่ห้าวนี่เดี๋ยวถ้าติ๊ก <laughs> นะติ๊กเนาะ
ปอโถย่างนี่แค้นเป็นสัญญาโกไปน่ะ
เออ
เป็นเนี่ย
แล้วก็ย่างข้าวโคกไปดีกว่าเออ
เสียจิปั้นนะเฮ้ย
เนี่ยบ่ป้านนำเพิ่นเห็นเขา สมพอเห็นอีโนนลีอีโนนอูเนาะเล็บเลย
อัน สติ๊กมาทำอิดนะเนาะสติ๊กก็ได้เฮ็ดวันนี้กันเนาะชื่อได้เนี่ย
นี่
น่าอายเนอะ
แม่นแม่นชาผู้ลาว
อืม
เป็นซาผู้เหลา
แม่นจ้าผู้เรา
เออ
ป่าเดี๋ยวค่อยเป็นซา
อันออกมาอันเฮือนเขาอยู่โม่เฮือนตัวค่อยเนี่ยตัวค่อยใหญ่มามาได้แล้วอยากเห็นเนาะเขาว่าอันผู้นี้ออกมา
เออ
โดยโดยโดย
แล้วก็แล่นไปเบิ่งเนี่ยอยากเห็น แล้วนี่ บัดย่างอันเอากังไว้ที่แหละ แล้วผู้เอ่ยค่อยสวาน
น่าอายตี
เอ้าผู้นั้นเป็นหยังหั่นน่ะเนี่ยแล้วอัน เสาลีนั่นอันมานำเสาลีเด้ผู้นั้นเป็นหยังนะอย่างว่าเอากังดังไว้วันนั้นเอาอันเสื้อมุมดังไว้แล้ว ผู้นี้บุปักเสาลี มันเป็นซาผู้เราเพิ่นน่ะ แล้วอันนี้ก็บุปัก นั่งไปนั่งมาแล้วลุกไปกินกินเลย โอ้เป็นซาผู้เราเพิ่นน่ะ
นี่
ห้องมาทีนี้แล้วก็ไปเลย
แม่นเนี่ย นี่ลีติ๊กตะกี้แม่นซับเนี่ยคนลาวเนี่ยเนี่ย
อืม
เออ
มันมันเป็นซะได้ว่าอย่างว่าเป็นซาผู้เรา
มันแม่นแบบใดเป็นกินอะไร
มันเหม็นสาบมันคนผู้ลาว
แม่นซับเนี่ย
คนคนผู้เล่าเฮ็ดซะได้อย่างว่าเป็นซาบ
เหม็น เหม็นสุภู
แม่นเนี่ย
เป็นชมพูเออเดี๋ยวนี้ให้หอมแล้วเนาะ
อืม
เออกินแตะบูเนาะ
เอา เอาเฮาสระหัวเฮาอาบน้ำเฮาใส่ครีมทาผิว
ที่ก้อนถ้าน้องไปบรรณาเวนหันเขาก็ปั๊มเอามาข้อไอ้คนนี่ไปทางนึงค่ะไปทางนึง
เออ
โอ
แล้ว
้
ลาชูแล้วมาแล้วมาปั๊มเฮ้อเก็บสับปนนี่กับเลี้ยงตู้เก็บเก็บปันกันเก็บแล้วปั๊มลง
เออ เออ
แล้วเขาเก็บเอาเขาก็เล่นมาแล้วมาเก็บรวมกันโอ้ยเหม็นจิจิ้วก็ยังเขาก็นี่ <laughs> เอามาทันเก็บ
แม่นหยังก็ จุจิก็แย่ง
อืม
แม่นยังกี่ก็ยังน่ะ
เราสูง
ละสูงเนี่ย
เอ
เราสูงนะแล้วเพิ่นแม่นเราสูง
อ
ว่าเขาโอ้เหม็นเหม็นละสูงอู้เหม็น เขานี่
โอ้ย
ไปหอเก็บแบบนี้
จีก็ยัง
อันรับยิดว่าแม่น
มาทันเก็บ
แม่นแม่นเมียงก็มาน่ะ
เออ สัมพูยังโดเนาะมันบ่เล่นกินเอาเนาะตะกี้เนาะ
อืม
เม็ดกี่เป็นเนาะ
เพราะว่าอยู่แต่ป้าเราบันทึกสัมพูดิดิ อ่ะคุณแม่นบ่อยคุณน่ะ
หยัง
ตะกี้แม่นผู้ลาวบ่
บ่
บ่แม่นเน่ะ
บ่แม่น
<laughs> บ่คือติ๊ก
ไอ้นี่เคยแล้วน้องเป็นบ่เห็นหยังน้อยอยู่บ่ฮู้หยัง
เอ อตะกี้บ่เคยไปเห็นคนลาวจากเทื่อนี่
อือมันคนน้อยอยู่มันบ่ฮู้หยัง
แสดงว่าบ่ออกมาป้าบ่ออกป้าจากเทื่อเนาะติ๊กเนาะ
สสติ๊กไปอันเฮือนอัน
อยู่นำแต่แม่นโอ้
อืม
อีซ่อนหันเราเอ้ยนกไปลิ้นน้ำน่ะจื้อเลยบ่
อืม จื้อ
เออเอ้ยนกไปหาเอ้ยนกไปห้ามแล้วอันเอ้ยนกห้ามว่า เจ้าซื้อหยังแล้วติ๊กว่าเฮาซื้อนาง
ตะกี้ชื่อนาง
แม่นติ๊กอีซื้อ
เราซื้อติ๊กน้ำเพิ่มเปลี่ยนฮะ
เออ
เขาประเทศไทยเนี่ยเขาเปลี่ยน
เออประเทศไทยเปลี่ยนฮะ
เว้าไป <laughs> ประเทศไทยเปลี่ยนให้
บ่
เพราะคนไทย
บ่ บ่
เออ
เออ
บ่ให้ดีเปลี่ยนนะ
เออของไทยเปลี่ยนซื้อฮะหมด
เพราะคนไทยเปลี่ยนซื้อ เพราะคนไทยว่ะเปลี่ยนฮะน่ะ
เขาบุญไทยเป็นผู้อันเปลี่ยนให้
เปลี่ยนชื่อ
ประเทศไทยปุ่น
ประเทศไทย
คนไทย
มันเพิ่มไปประเทศไทย
เอ๊ะอัน
ว่าฮัสซิติกสิ
ไอ้นั่นเกิดชื่อว่าชื่อว่าอีคูนบักคูน
เออ
ตะกี้ซื้อยังไอ้คุณอ่ะ
ยังวะ
ชื่อคือเก่านี่แหละคุณกับตะกี้เนาะแต่ผู้เดียวนี้นะบ่เปลี่ยนชื่อนะ
อืม
อิสุลิกอันนี้
สุลิกวะ
ตะกี้นี่ชื่อชื่อลูกลิก
สุลุกลิก
อืม
<laughs> เออเอาคือว่ามันชื่อคูณบ่แม่นเนาะชื่อลุกลิกตะกี้น่ะ
นี่ก็
เดี๋ยวนี้ชื่อคูณ
ไปหาประเทศไทยก็
มีแต่บานูนเด้อ บ่เปลี่ยน
ติ๊กไปห้างประเทศไทยอยู่ใช่
เอ้ยรุ่น
บ่ตั้งตั้งส่องซื่อนี่มาแต่ดนแล้ว
รุ่นกับนู่นนั่นน่ะ
แบบว่าส่องซื่อนะผู้นี้น่ะ
เนี่ยติ๊ก แล้วประเทศไทยมาแต่สายยังมาเปลี่ยนชื่อฮะ
อีเอ็กเนี่ยเขาท่าเอาไปเนี่ย
เออ
เขาท่าเอาไปเนี่ยชึมก็บ่มีผักก็บ่มีปืนยังก็บ่มีเขาเก็บเอาไปหมด
เนี่ย
โอ
ประเทศไทย้นั่นน่ะ
อืม
อืม
พ่อพ่อแปะบรรณายิ้มหันเขาไปฮับเอา
เอ อตะกี้เขาย่างข้ามไปพุ่นเด้ไปบ้านน้ำงี้พุ่นเด้เนาะ
อืม
มันบ่ฮู้ชายแดนโอเนาะข้ามลงไปโอเนาะ
เออย่างป้าลงป้าตะกี้ข้ามไปดู
อืม
ตะกี้หลายคนก็ลงเนาะคำน้อยก็ลงไปป้าไปไทยเนาะ
ส้มบอกคำน้อยสวัสดีครับตลอดเนาะคำน้อย <laughs> สวัสดีครับ
เมาเมามาแล้วก็สวัสดีคร
สวัสดีครัับคุณอีพ่ออีแม่
บ
เหม็นแล้ว
เนาะคำน้อยมาแล้ว
ที่บ้านนั่นน่ะ <laughs> บ่เอาเหอะ
เออ
เดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นมาติ๊กเนาะบ่เห็นมาเนาะ
บ่เห็น
แต่จะแต่งงานดองกว่าเห็นอยู่นะ
อืม
เดินให้พันก็บ่มาจากบ้านเลยเนาะ
มาจากบ้านเนาะ
โดย
สวัสดีครับเนาะไอ้คุณเนาะ
แคว บ่อยากหัวหยังอยากหัวแต่อันเรามานอนเฮ็ดซะนี้อยู่คือกับคนอกหักแม่น <laughs> อยากหัวแต่นั่นแหละ
แล้วบ่เห็นไปอยู่นำเพิ่งหรือว่าอยู่นำโลกคุณ
คนเดียวจะให้คำน้อยบ่ ไปจากบ้านน่ะ
คำน้อยนี่ไปอยู่มันเวนนี่
ไปอยู่ไหนพะอยู่ป้าน่ะ
เอออยู่ป่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเนี่ย
เรามักอยู่ผู้เดียว
อ๋อ
อันนี้บ่มีหากินก็กิน
เนาะ อืมอยู่ไหม
อืม
กินมันกินน้องกินอันนึงมันเผ็ดเผ็ดไล่หมด
<laughs>
เชื่อ
เออตัวเองเฮ็ดเพชรกูนี่ก็ยังบ่เป็นยัง
เป็นยัง
เออมื้อนี้ได้ว่าเพชรเขาใส่มักเล่นซื้อๆซี่คือซี่เพชรซื้อ
อืม มักอันนี้
ประเภทเป็นยังเนี่ยซื้อ
อืมบ่
กินกินมัก
ผักเทียม
เพชรเนี่ยมักเล่นนี่ไล่เนี่ยเออ
อันนี้ผู้ข้าวผู้งาม
แต่มักเล่นมักนั่น
ตำอันตำมักลิ้นนี่เนี่ย
แตง มักเล่นสไลด์เนาะ
อืมเป็นไรโอ้มักลิ้น
บ่เพชรมักเล่นน่ะมันส้ม
บุญรอดรับ
โอ้ เออ
อืมอยากหลับบ่
อ้าวกินยำคน
มื้อหน้าหันลองกินนมบุญมีเด้อ
อ้าวค่อย
กินไปให้บุญมีเบิ่งบุญหลอดกินบ่
ไอ้นำมามาวันนี้เนาะ
คันบุญหลอดปะนมก็กินได้
โอ้ย บุญสัญญาณเธอเด้
บ่ฮู้ว่าเขาสิมามื้อใด
เดี๋ยวนี้จนทำให้ได้เด็กได้เด็กน้อยกันเขาออกมาขับบ่ได้เด็กน้อยแล้วบ่ออกมา
ได้ใครเด้เนาะต้นสารอะไร
เรื่องใด เราต้องนำไปจนจำหมดแหละมื้อนี้นะ
อืม
สุดนี้นี่นะ
บ่ร้อนไปนำเอาบุญนำก็ได้
โดยแม่
เบิ่งเขาก็จะให้เราดมออกมาได้นะ
ป้าก็ไปบ่ร้อนย่างไป
อันไปชอกก็บ่เห็นหรอก
บ่เห็นอันนี้ว่าสัน วัดไปเสี่ยงหวะ วัดบ่เสี่ยงตี
อยู่หั่นแหละ
อยู่หั่นแหละ
อืม
แต่ยังว่าบ่เห็นซั่นน่ะ อันนั้นบ่ฮู้
อัน จอดอยู่อันแปะบันคำหันเนี่ยคืนไปเนี่ยกวบ อันไปจอดบรรณแว่นน่ะก็อันโลไปหันเจอบักคำน้อยหัน
เนี่ย
เออนกบ่บอก
อือ
เออ
เธอบอก
นี่
โอ้ก็ฮู้บ่ได้
มีโทรได้ก็มีสัญญาณกันอย่างวะ
อืม
บ่เห็นเลย คุณว่าบ่เห็นไอ้คุณว่า เนาะ
อืมบ่เห็นแล้ว
ซื้อหยังก็อิสุริก หรือว่าลูกลิกก็
คนลาวเฮาเอิ้นอันสุลิก แล้วนี่อันคนตองเรื่องคืออันเขาเอิ้นกันว่าอีดุกดิก
นี่
เออดึกดิก
อันนี้อีนางเนาะ
คุณ คุณ คุณ
พอเท่าจันซื้อยังก็ตะกี้น่ะ
คุณ
ตะกี้เจ้าซื้อยัง
อีดุกดิก
ซื้อยังเจ้าน่ะ
<laughs> แย่ตอนนั้นอีคุณว่าอัน
ฮะ
ก้นมันแล้วเอาเกลือห่าแล้วเอาตักแดดไว้แล้วมันสุก
เออ
มันสุกก็
ติ๊กพอเท่าจันซื้อยัง
แฮ่
ก่อนอืม
ตะกี้น่ะ
มื้อหน้าเฮ็ดให้เอ้ยนกเบิ่งเด้อเด้อ
โมโห
บ่เห็นยังน้อยอยู่
ปีนี้แฮบ่เฮ็ดแล้ว
ยังน้อยน่ะ
พี่ดีบ่เฮ็ด
อืม
บ่ลองก้นเฮ็ดให้เอ้ยนกเบิ่งเด้
ก็นี่ก็เอามัน
อัน เอามันมาอันก้นมันแล้วเอามาอัน เอาปอกแล้วเอาเกลือห่าแล้วเอาตักแดดไว้นี่
เออ
ตักแดดแล้วว่ามันสุกมันเปื่อย
โอ้เอาเกลือหูแล้วมันบ่สุกตะฮือแล้ว
ว่าอีสุกบ่สุกดอก
น่า อิสุลิกตัว
มันก็สิแห้งซื่อๆแหละแห้งเข้มแล้วก็อีกพอกินได้
ว่าแหละ
มียัง
มันแห้งเหรอ
โอ้บ่แม่นคือมะคอมะคอนี่ก็
สุกแล้วโอ้
อืม
ปอก
มาคอให้เอา
วำไว้ก็มัน
มะคอตี
ซะเกลือได้เนาะ
อืม
บ่นึงก่อน
มันแน่
เอ้ยสิไปลองกินมักม่วงติ๊กเอามาเบิ่งก่อนเด้อเอ้ยนกว่ามันว่านี่
มัน แล้วก็ปอกล้างดีๆแล้วก็บก
เออ
แล้วปาด
เออ
มันหั่นให้มันลึก
เออ
แล้วก็เอากือเซอ
เอาเกลือใส่แล้วไปข้างไฟ
แล้วก็เอาเต็งว่าใส่
มียังแต่งว่า
แล้วก็ แปะอันนี้แล้วก็ตากหัน
เออ
ตากไว้สามมื้อ อันนี้ก็สุกแล้ว
โอ้ยมันแห้งให้แหละแห้งแล้วกินมันมันดิบได้อยู่แต่มันแห้ง ทึกแดดเด้
ตัวที่ว่าตอนตอนนั้นไปเอาแหงให้นำอันกันหรอก เราคุณไปขุดมัน
นานอีติกหันบ่เห็น
ขุดมันแล้วอัน
ติบ่เฮ็ดเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นอยู่นี่
ยาวๆเนี่ย
มันบ่เห็นนั่นน่ะ
อันเอาไปป้าไว้นะ
นี่
ยังน้อยอยู่
ไปเสี่ยงไว้เขาถามว่าขุดมัน
เออ
บ่เห็น
ไว้บ่อื้อบ่ได้
บัดหน้าเฮ็ดเราลองเฮ็ดให้นกเบิ่งดิเด้อ
แล้วอันวัดเขาอันใส่อันเขาโหดไปไปเห็นแล้ว
มันน่ามัน
เขาควงแล้วว่า
<laughs> นะก่อนซื้อมาลองเฮ็ดให้นกเบิ่งเด้อเฮ็ดจะได้
เอาไปตักแดดไว้มันสุก
มันน่าแล้ว
เจ้าก้นมันมาเราเฮ็ดเออนกเบิ่งเด้อ
ซอกบึงมันอันนี้กัน
เออเรามาเฮ็ดเบิ่ง
แล้วก้นไปเอาให้มันสุด
เออ
ใช้มันแล้วก็บ่เอามันแดง
อืม
เอามันข้าวมันลุ่ม
เออเอาตัวป้ายมันตัวอ่อนเนาะ ก็ตัวอ่อนแล้วสุกเนาะเอามามาปาดสะเกลือแล้ว
แล้วก็ปอกทิ่มเปลือกก่อน
อืมปอกเปลือกออกก่อน
อืม
เดี๋ยวเขาเห็นยังเนาะ
ปอกหมดแล้วก็
ล้างดีๆ
ล้างดีๆแล้วก็
เพื่อนเขาเห็นยังไง
ปาดมันนั่นแล้วก็เอาเกลือ
อ่า
บุ
แล้วก็เอาอันแตงว่าหั่นใส่
โก้แล้วแล้วนะ
ก็แล้วมัน
แล้วก็ติด
อืม
เป็นนวดก็ใส่
อืม
บ้านมัน
สะเกลือเป็นนวดเด้
เกลือแด่
ว่างอะไรเป็นว่าง
แตงว่าแด่ แตงว่านี่เชื่อบันทึกนี้เกลือก็เชื่อบรรลุ่มนี้
เพราะว่าพวกเห็นยังเอาบ้าน
เออ
แล้วก็เปอะ
แล้วว่าเขาดูดยังไง
ตากแดด
เฮ็ดเฮ็ดตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่บ่
ตอนนี้โอ้ซ้ำนี่แหละเป็นตอนนี่
เออเออเฮ็ดใหญ่เลย เราแตะตากแดดไปสามมื้อ
ก็หนึ่ง
ตากแดดแล้วก็เบิ่งแดด
แล้วมันเลย
ถ้ามันแล้วแล้วมันขึ้นเลย
แห้งแล้วก็ ตากมันดึงก็เปื่อย
ขึ้นจากปี
อันแดดบ่แห้งก็บ่เปื่อย
ไม่ได้เจอ เยอะ
เอ้ยมันมันมันอ่อนเดี๋ยวที่แดนก็ เปื่อยแห้วไปนะแบบมันมันตุนอยู่แต่ว่าอันนี้มัน
อัน มัน
มันนี่มันมันมันเศร้าเด้มันอ่อนโอ้สุกไทยใด
อืม
อืม
มันแห้งแล้วกินได้แล้วนะ
ผมอิดก็ว่าเอียนฮักกันอัน ก็เราแต่งแต่ห้องอยู่ ไปเอามา พากันลมกันว่าอัน คันเฮาไปขึ้นอยู่มันก็สิวึดไหลเพื่อสิว่า จะว่าอยากอันสูดนะ คันสูดมันก็สิเป็นเวียกไรเทื่อเลย มีแต่เฮ็ดอันนั้นนั้นไว้ก่อน เพราะนั้นถ้ามันแล้วดีๆแล้วจังขึ้น
เออ กันมีเงินไข้กันเรียกคนแฮะดีนะ อยู่พี่ก็ระเด้งานนี่กระปุกพี่ระเด้ บ่ได้เห็นแท้นะแมวนึงไง ผมยังเลยย่างไปเบิ่งเบิ่ง
นั่น ส่วนติ๊กไปเด้อ
นั่นน่ะขึ้นไป
อันอยู่นี่รีว่าโอ้ยอายุบ่ได้ไปไปเถอะมันหัวเปียกแล้วก็
แล้วยังกลางไว้สักนี่นะเต็นเนี่ย
เอานี่เก้าสิครับนั่นนะนี่คืออยู่ไหนนี่เครื่องบ่ได้ขึ้นมาเถอะ
เออ
บ่แล้วเธอตีเงินเขากัน
บ่แล้วจากลังเถอะนะ
ฟ้าสองฟ้า เงินสาลี
เขาไม่เท่าแพทย์อย่างซ้ำฟ้าหรอไอ้คุณเนี่ยซ้ำฟ้ากันอย่างอย่างส้นนั้นเนาะอย่างแต่ฟากนั้นเนาะ
เครื่องมันน่าแล้วก็เอาหินไปซะเลย
อืมพักนั่น
ฟากนั้นแล้วกันแล้วแล้วกันอย่างประตูหัน
แล้วก็เฮ็ดตู้แล้วก็เอากระจายใช้
เออเข้าเข้าประตูแล้วกันโอ้ ผ่านแล้วประตูแล้วเนาะ
อืม
แล้วประตูกระแจซ้ายอ้าวพอเราจันเด้บ่
อ้าวไอ้แจ้เด็กก็โดนลุ่มนี้
เอาเจ้านอนลุ่มเจ้านอนในห้อง
อืม
ว้า
มักแล้ว
เออนอนคนเดียวในห้องน่ะ
อันนี้ว่าขึ้นคันได้ขึ้นลงลงลงขึ้นว่ายาก
เออ
นอนล่าง
เออนอนล่างพี่เอออืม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 
อืม
มันก้นบ่ผ่า
อืม มันจะแปลงให้เราได้แปลงให้เป็นนี่ได้ เฮ็ดเอาเป็นไม่ปูให้เราเด้อเด้อเฮ็ดเราเขาจะให้เรานอนล่างอ่ะขึ้นยากอ่ะ
บ่ว่าอันเขาเฮ็ดอันคันไดอัน เขาเฮ็ดอันเขาเอิ้นอิหยังเกาะอันฮาวนะคันไดน่ะ
เขาว่าที่ที่
อืม
จับขึ้นแล้วลังเฮือกกะจีนั่น
พูดเลย
ไม่แล้ว
กะจีเฮ็ดปูนคันได
บ่
บ่พื้น
พื้น
เออ
พื้นนะ
พื้นมัน
เออ บะบีเพิ่นสิซอยลังนึงแล้วสิให้พลาสติก
อันเฮ็ดอัน จับคืนหาได้
อืมเขาเฮ็ดอันจับขึ้น
เขาเฮ็ดแน่บ่ทันแล้วเทื่อ
เห็นเห็นหาว
เขาอีแป้งดีๆขึ้น
หาวคันใดเขาเฮ็ดอยู่บ่ทันเฮ็ดเทื่อตอนนี้เฮือนบ่ทันแล้วพากันไปอยู่แล้วเนาะ
นี่
แต่บ่อยู่ก็บ่ได้
อันนี้มันอยู่บ่ได้มัน
เปียก
เออฝน
หัว
เด้
ตกก็ซะ
ยายนี่ก็ไปอยู่
บางคนก็ว่าอ้าวเฮือนบ่ทันแล้วก็พันไปอยู่บ่อยู่ได้ฝนเปียกเขาเจ้าขึ้นไปอยู่ก่อนก็บ่เป็นหยังนะสร้างเพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่ดอก ยังบ่ทันแล้วเทื่อ
แล้วก็ยาก
หาวคันใดก็ยังอยู่เห็นหาวคันใดก็ขึ้นได้มันจับขึ้นเด้เพิ่นเพราะจันก็ขึ้นง่ายดอก
ไอ้คนไอ้นกทำ
งานหันน่ะงามบ่ งานหันน่ะงามบ่
นี่ก็งาม
โอ้นี่นี่เขาเฮ็ดเฮือนครัวนี่ที่มันนึงหยากันนี่เนาะ
จ้ะ
เอาให้งานกลัวให้มาจุกเลย
ไอ้ไอ้คูณแฮงามว่างามเนาะแล้วอีอันอีดุกดิกแฮว่าบ่งามเนาะตอนอีดุกดิกมาเห็นอีดุกดิกว่า
เออ
เฮ้องานก็เฮาสิงเบิ่งแล้วมันบ่งาม เฮาจิบ่อยู่
เออในตอนนั้นเพิ่นว่าเด้ว่าบ่งามนี่
เนาะอีดุกดิกเว้าเนาะนี่น่ะเนาะบ่แม่นอีคูณเนาะ
เออ โอ้ วันนี้แท้งามแล้วเนาะวันนี้เนาะ โอ้เสียประตูซะได้เลยเอากระแจมาซะอีก เราอยู่ห้องนั้นไว้เครื่องเจ้าผู้เดียว พระจันทร์นั้นอยู่นอกพี่
นอนอยู่ลุ่มนี่
บ่นอนลุ่มก็ได้ถึงนะบ่ระเบียงถึงหัน
แล้วบัดอันไปโลกป่าแล้วก็เอากระแจใช้
เอออืม
แล้วบัดเมื่อบ้านนี่ค่ะให้ออก นอน
เออคักบ่เนาะห้องยางพอตีห้องน่ะ
ห้องก็ใหญ่
เออให้ให้อันพระเจ้านำวะนอนห้องนำกันวะ บ่ได้นี่
ก็ได้
เออ
เรา
ร่างก็ว่าปะอยู่เทิง
ไอเอ๊ะเนี่ยไอ้ว้าเนี่ยโยจ้ะ
เออ
แล้วคนอยู่ว่าที่นอนอยู่อัน
นำกันนี่แหละ
กองล่างนี้
เขาเจ้าบ่มาประจำเลยนั่นนะ บัดจักนอนตะกองล่างก็ได้ ว่าจักนอนถึงก็ได้ จักนอนกองล่างก็ได้
นอนนั่นลุ่มนี่ก็ได้นอนเทิงหันก็ได้
อืมเดี๋ยวแต่มันตรงกลางล่างก็เย็นดี ขันขึ้นแล้วก็นอนกองล่างเนาะ
มื้อนี้น้องยัดน้องย้ายคนนอนไอ้คนนอนในก้อนได้บ่
ได้นอนนี้
นอนนอนเพนน้องเลยโอ้นอนนอนคนคนเดียวแล้วเราก็เกินแค่ นกเกิน เดียวโอ้
นอนแล้วบ่ไป มื้อนี้บ่ไปหรอกอีมันนอนนี่ผู้เดียวแหละ
ผมไปให้คุณผมไป
นอนนี่ที่มื้อนี้นะ
อืมนอนอีกคืนนี่นี่
เออ ก็จะเป็นลายมืออยู่เบิ่งส่งเนี่ย <laughs> ฝนตกเดี๋ยวนี้บ่อยากไปป้าแค่ไหน
เจ็ดมื้อ
โดยนอนน้องก็โอ้
อัลมันนี่บ่ได้เชฟมืดนี่
บุยผู้ไปเสียบเพิ่นแล้วเจ้าบ่อยู่อ่ะเขาจงไว้ให้เจ้าฝากนั่นนี่น่ะ ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งแล้วไปเสียบเด้อบัดนั้นเด้อ
อืม
ไปเบิ่งบอนก่อน
เศร้าดีกับเพื่อนนี่เฮ็ดแล้วละตีหนึ่ง
จงจงให้เจ้าเด้นั่นน่ะ
แล้วแล้วหนึ่งเนาะ
เสียบหลายเติบก่อ
พุ่นน่ะบอนไทยพุ่นน่ะ
เศร้าซิกดิ
จะบ่ได้ไปเบิ่งเฮ็ดติ
ของไอ้คุณอยู่หันบรรจุ่มมานี่
นั่นให้บ่เฮ็ดอันนั้น
เป็นหยังวะจะบ่ไปเบิ่ง
แล้วอันนี้เหรออันนี้ของอัน
จุ่มอยู่แต่บอนบอนปลูกกันเด้จะบ่ไปเบิ่งบอนปลูกไปเบิ่งละ
อืม ไปเบิ่งแล้วเบิ่งเสาร์นี้แล้ว
เบิ่งเสาแล้วเนี่ย
อืม
ต้องเขาไทยเราเนี่ยนะบอนปลูก
ไทยก็ไทยก็บ่จอไทยก็
เออ ไทย
ให้แล้ว
โดย
อืม
ไทยแล้ว
มื้ออื่นจะไปเชฟมื้ออื่น
เออมื้อแล้วก็ไปเสียบไปเสียบซะ
อืม
ตัดแล้วก็ไปเสียบเอาเองเด้อ
ก็ได้เงิน
แบ่งแบ่งกันเฮ็ดเอา
ตัดตัดตัดแล้วก็เชิญติดต่อหันแล้วก็แบกไปเลย
เออแบกไปแล้วไปเสียบ
สาลี่เฮเออลงสติ๊ก
น้องได้เศร้าแล้วน้องได้เศร้าแล้ว
เขาเชฟคนเดียวเขา
เออเสียบคนเดียว
เขาเชฟเขาเก่งเขา
เออ เสียบมันแล้วเด้อเสียบแล้วมาแล้วค่อยไป
โอ้เชฟมันดึงกันแล้วแหละ
เออเฮ็ดน้อยตีแล้วแล้วไว้
ตัดโอ้อยู่นี่อยู่นี่นะคะ
อืม
เนาะ
มันก็ตัดลำมันไว้มื้อแล้วก็ไปเสียบ
เนี่ยเอออะไรมันน้องน่ะเป็นเช่นนะ
อาตีลำหันตัด
บอกแล้วมันน้องดี น้องตัดไปแล้ว ตัดสปอร์แล้วนะ
เอาฉันเคยพอหรอก
พอละ
กระเป๋า
มันน่าละมันเสียไปกับบุปผาน่ะเอ้ย
อืม
เออนี่เข้าเขียว
มัน
เชฟหำมัดนี่
เลยนะเสีย เข้า
จำอยู่ฮีก่อน
เทียบกัน
บลาหรอก
เชฟหำมัดเลย
เพราะว่าอันขันเสียไปพ้นมันตกมันกันตายหมดเลย
ตกกระตุกบาลายเถอะส่งไง
แม่นมันย่ำแล้วแม่นพุตกไล่นี่เนี่ย
อ่า
แล้วไอ้นู่นก็บ่เฮ็ดบ่มีไผเฮ็ดเลย
นุ่นประมาสำนะไอ้นุ่นนะแต่คุณไปเสียบมันมื้อแล้วไปเสียบ
ตัดมินี้มืออื่นไปเชฟมืออื่น
อืมตัดแล้วไปเสียบมือตัดได้ได้สปอร์แล้ว
ปานนั้น
ไปเชฟเดียวแล้วก็แล้วแล้ว
แบกไปเสียบ โอ้ยเสียบแค่เดียวเนาะกันตัดแล้วก็แล้วซื้อแต่เสียบเสียบไปซื้อ
ที่นี่ปลูกกัน
เชฟก็ห่าง
เสียบเป็นเลยเนาะ
ก็เป็น
ปีก้าจะเฮ็ดเนาะ
เออแต่กายก็เฮ็
เออ
ปลูกกันนั่นเลยสลีเลย
ดอยู่
สลีเลยไอ้
อ่าจบปุ๊บสลีเลย
สลีกับไว้
ว่ายมันลงนะมันฟันลงดีๆก่อนว่ายนะ
เนี่ยว่าเห็นน้ำเนาะ
เลย
ยันไก่เอา
ว่ายมันตายมันน้อย มีแต่
เลยเนาะ
นั่นแล้วก็น้ำมันหดมันได้ได
บ่เข้าบ่ได้กินเนี่ย อืม
<coughs> ขันยามันนั้นมันนะ
เลย
เขาบ่กิน
มันแดดนอนไล่น้ำหดมันได้
ไม่ใช่ว่าอะไรกันเดี๋ยวฮดตลอดมา
ไม่ละเป้ยเลยเนาะ
อืมมันเป็นขนมน้ำตาลสิเด้
อ่าขันหดเรามันสิตายก่อน
โดย
ก็คงไปซ่าโทรศัพท์สติ
อืม อ่ะคลิปนี้ลากันไป
เอาอย่าสุดเด้
คลิปนี้เขาลากันก่อนเด้อบ๊ายบายเลยไอ้คุณบ๊ายบายก่อนแม่
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย